มันแพงเกินไปไหมราคานี้สำหรับรองเท้าแตะ ขออนุญาต unbox รองเท้า Crocs รองเท้าแตะที่แพงที่สุดในชีวิต ครั้งแรกคือถ่ายไว้เป็นหลักฐานนะทุกคนเผื่อมันใส่ไม่ได้จะได้แบบส่งเคลมได้ นี่นะคุณพี่อันนี้คือเพิ่งแกะกล่องพัสดุนะ ขนส่งเพิ่งมาส่งเมื่อกี้เลย แล้วก็นี่ก็ลงไปรับเลย ตื่นเต้น ทุกคนเราสั่ง Crocs สีขาว เป็นเออ classic platform something อะรู้รู้ว่ามันคือแพลตฟอร์มสูงสี่เซนขึ้น ใส่ได้ไหมไม่รู้ อันนี้นะคุณพี่ขอดูก่อนนะ เดี๋ยวหนูจะขอลองก่อนนะคุณพี่ใจเย็นเผื่อใส่ไม่ได้จะได้ส่งเคลมเนาะ พอดีเลย ทุกคน พอดีเลยดูดิ พอดีเลยแต่เขาบอกว่าเดี๋ยวมันจะยืดอีกใช่ไหม อันเนี้ยมันแอบคับไปนิดนึง แต่เดี๋ยวก็น่าจะยืดแหละ แต่ที่รู้คือพอดี พอดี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  และนอกจากรองเท้าคู่นี้แล้ว ในราคาเราได้มาในราคา เท่าไหร่วะสองพันหนึ่งพันเก้าร้อยกว่าบาทอะเออตีไปสองพันแล้วเราก็ยังได้จิบบิดมาด้วย นี่นะทุกคน นี่อุ้ยเป็นแบบเหมือนขนมปังเขามันชื่อว่าขนมปังแมว something อะให้เพื่อนกดมาให้ คือเพื่อนเราเป็นกูรูด้าน Crocs นี่ทุกคนน่ารัก เอาเซตไหนก่อนดี เซตไหนก่อนดี เอาเซตนี้ดีกว่ามันดูมีดาวมีอะไรอ่ะ คุยทุกคนตื่นเต้นอ่ะ Crocs คู่แรกในชีวิต คือจะบอกว่าจริงๆเรามีแผนจะซื้อ Crocs อ่ะ ตั้งแต่สองปีที่แล้ว เออ ตั้งแต่ตอนที่จะขึ้นปีสองเนาะ จนตอนเนี้ยจะขึ้นปีสี่แล้วเพิ่งได้ซื้อ เพราะเรารู้สึกว่ารองเท้าแตะมันแพงเกินไปไหมราคานี้สำหรับรองเท้าแตะ เออ เอาจริงๆ คือแบบเราแบบไม่กล้าลงทุนเนาะ แต่แบบคืออดใจไม่ไหวด้วยความอยากของตัวเอง แล้วก็รู้สึกว่า เออ เสริมบุคลิกด้วยความที่เล็บเท้าเราไม่สวยทุกคน เราเลยต้องใส่รองเท้าที่มันเป็นแบบปิดตรงข้างหน้าเท้าอย่างเงี้ย เออ มันจะได้ดูแบบไม่ดูน่าเกลียดเกินไปอะไรอย่างงี้ อ่ะฝั่งนี้มีดาวแล้ว ฝั่งนี้ก็ต้องมีดาวเหมือนกัน น่ารักอะ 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 ใส่มั่วแล้ว ใส่ให้หมดครบทุกอันเลย คือดาวเยอะจัง มีแต่ดาว มีหัวใจด้วยอะ หัวใจอยู่ตรงไหน หุยเริ่มรกแล้ว อะไรประมาณนี้เนาะ แต่มันน่าจะได้อีกนิดนึง อุ๊ย มีพี่หมี พี่หมีอยู่ตรงไหนดี อะ หัวรองเท้าแล้วกัน มีฟัน หมอฟันทันตแพทย์ ไอเลิฟหมอฟันนะ อ่ะ หมอฟันอยู่นี่ อุ๊ย ตื่นเต้นอะทุกคน ขอคู่แรกของเราในชีวิต